จนเวลามาพบไก่
รับโทรศัพท์กันเนี่ยรับโทรศัพท์กันโทรศัพท์มา ริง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 
ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลไอ้ทิดบอยบอ
ขอเพลงนะครับขอเพลง
ครับขอเพลงอย่างนอกครับนี่
โอ้ไอ
โอ้เจ้าเก่าคนเดิมนะครับไอ้ทิดบอยครับผม
มันนี่เป็นไง
โทรเข้ามาจากอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ลามวัวยังลามวัวยัง
เป็นไงครับคือว่าขางว่าปั่นพูดเนาะครับข้างบน บังไฟขึ้นดีปะเนาะหรือแตกข้าห้านครับผม ถึงว่าปีกายนี่ตายซีครับ บังไฟลานแตกข้าห้าน ชอบเพลงไหนรักเพลงไหนนะครับขอกันเข้ามาที่เบอร์ 0827417554 นะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้พบกับดีเจชื่อเช่นเดิมนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับห่างท่องอุทัยพัฒน์น้ำหนักดีเนื้อท่องเต็มนะครับห่างท่องอุทัยพัฒน์ สำหรับเมื่อนี้นะครับถึงวันที่10นะครับพิถุนายนนะครับ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ผู้ใดที่ซื้อทองนะครับ รับไปเลยนะครับฟีโน่นะครับ1คันนะครับดาวน้อยผ่อนเจ็ดเช่าโคตรครับ บ้านหนึ่งหลังบ้านพร้อมผีสิงนะครับ1ห้องนอน8ห้องน้ำเลยทีเดียว และท่านยังมีสิทธิ์ลุ้นนะครับลุ้นเอาตั๋วนั่งดูเครื่องบินไปกับสุวรรณภูมิญี่ปุ่นนะครับ
นั่งดูนะ
10 ท่านเท่านั้นนะครับที่เป็นผู้โชคดีนะครับ และฟรีของสมน้ำหน้าคุณนะครับ
ที่มาของเพลงนี้เลย
สมพักเซียนครับสมพักเซียน
ต้องให้เราที่มาของเพลงนี้นะ
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวนะครับสมตำร้านเหนียวนะครับ กินอยู่นี่แซ่บพักคุยหน้าแจกปากน้ำจับจับกับผม ขอเข้ามาแล้วนะครับต้องเปิดให้ไอ้บอยนะครับเนาะ
เดี๋ยวจะ
ฝากไปให้สาวเกือมบ้านดอนก่อยนะครับ
แนวมากเลย
ตอนนี้กำลังไอ้จักถืออยู่ หรือสารหวดอยู่กับจักนะครับเนาะ จากผลงานเพลงดีๆของไอ้ไหมไทยใจตะวันนะครับเนาะความจำเรื่องเจ้า
สำหรับที่มาของเพลงนี้ที่แบบ
10 ปีลำ20 ปีลำท่องคำยังเต็มกองจนว่าเขาคือเราเย็นเจ้าดอกเทือเดียว ความจำเรื่องเจ้านะครับเนาะ คันไม่เลือกเกิดใดให้นั่งเกิดเป็นลิงดอกดากไง บอยที่เกิดเป็นงาไม้คอยสไลด์กระดากลิงครับ ความจำเรื่องเจ้านะครับเนาะ
ผลงานดีๆ
จากท่องลายไดมอนด์ สร้างสรรค์ผลงานดีๆอีกแล้วครับท่าน
ไปไหนไป ฮะ
ขอคนสนับสนุนหน่อย
ครับครับแบงค์ครับหลังไม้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 
เดี๋ยวมาหมดอาหารได้
หลังไม้หลังไม้
เขาออกอากาศสดอยู่นี่
ออกอากาศสด
ไปใส่ เอาของเลยเอาของใส่